បាទសួស្តីវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹង Channel រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងមករៀនភាសាខ្មែរតាមទំព័រកាសែតអនឡាញបាទហើយយើងជ្រើសរើសពាក្យដើម្បីយកមកសិក្សាយកមកអានយកមករៀនទាំងអស់គ្នាបាទ OK អញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលបាទមកចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នា OK ពាក្យថ្ងៃនេះបាទពាក្យថ្ងៃនេះដែលយើងលើកយកមកអឺអានហើយប្រែនេះគឺពាក្យថា ภาษี ណាភាសាថៃគេហៅថា ภาษี តើភាសាខ្មែរគេនិយាយថាម៉េច ภาษาเขมรพูดว่าอย่างไรนะครับโอเคเราเรียนภาษาเขมรจากข่าวนะครับโอเคลองมาดูฮะคำว่าภาษีฮะในภาษาไทยก็คือภาษีส่วนภาษาเขมรបាទភាសាខ្មែរយើងអានថាពន្ធนะครับตัวปนจึงทอออกเสียงว่า ป่วนนะครับออกเสียงว่าป่วน โอเคในหัวในนี้ฮะเราก็มีคำว่าดอมลางนะครับดอมลางนี่ก็ดอมนี่ออกเสียงว่าลางออกเสียงว่าดอมลางนะครับดอมลางนี่คือធ្វើឲ្យឡើងបាទធ្វើឲ្យខ្ពស់ជាងមុនធ្វើឲ្យមានកម្លាំងធ្វើឲ្យឃើញសម្បើមដូចឧទាហរណ៍តួយ៉ាងដូចជាដំឡើងពន្ធដាដំឡើងពន្ធก็คือคำว่าដំឡើងนี่คือทำให้เพิ่มขึ้นทำให้มากขึ้นนะเพิ่มขึ้นมากขึ้นให้มากกว่าเดิมให้มากกว่าเดิมเช่นដំឡើងពន្ធก็คือทำให้เพิ่มภาษีฮะเพิ่มภาษีโอเคเขาพาดหัวข่าวว่าอินเดียบ่ะដំឡើងពន្ធនាំចូលដែកពីចិននិងវៀតណាមពីដប់ពីរភាគរយ ដប់ពីរដល់សាមសិបភាគរយ โอเคนี่แปลเป็นภาษาไทยว่าอย่างไรนะครับอินเดียដំឡើងពន្ធបាទនាំចូលដែកពីចិនก็อินเดียนี่ประเทศอินเดียนะฮะเมื่อกี้ដំឡើងนี่คือทำให้มากขึ้นทำให้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนคำว่าពន្ធนี่ก็คือภาษีคำนี้ก็คือនាំចូលออกเสียงว่าនាំចូលแปลว่านำเข้านะครับนำเข้าอะไรนะដែកคือท่อเหล็กหรือก็เหล็กนะครับนะครับដែកอันนี้ฮะដែកโอเคเหล็กนะครับท่อเหล็กโอเคពីចិនฮะจากจีนฮะจากจีนจากประเทศจีนเจินฮะจากประเทศจีนหรือและโทษทีหนึ่งเวียดนามแล้วก็ประเทศเวียดนามนะครับจากกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะดอกปีดอลสามสิบភាគរយคือจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะก็คือลองแปลดูฮะอินเดียก็คือเพิ่มหรือก็จอเก็บหรือก็เตรียมอะไรก็ได้ฮะดำลางเนี่ยทีนี้ก็หมายถึงการจะเตรียมเพิ่มภาษีฮะก็ยังไม่ได้เพิ่มที่จริงยังไม่ได้เพิ่มนะกำลังจะเตรียมจอเก็บภาษีฮะเก็บภาษี ដំឡើងពន្ធในที่นี้แต่ว่าในที่ในภาษาเขมรเนี่ยเราใช้คำว่าដំឡើងពន្ធก็คือว่าจะจะเพิ่มฮะหมายถึงจะเพิ่มจะเพิ่มภาษีภาษีอะไรฮะภาษีภาษีเหล็กนะฮะท่อเหล็กนะฮะที่นำเข้าดาวนอมโจลจากจีนและก็เวียดนามนะครับจาก สิบสอง สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ลองมาอ่านคร่าวๆนี้ฮะอินเดียแบบอินเดียដំឡើងពន្ធនាំចូលដែកពីចិននិងវៀតណាមចន្លោះពី ដប់ពីរភាគរយ ទៅ សាមសិបភាគរយ ទៅតាមប្រភេទដែកนะครับទៅតាមប្រភេទដែកในหัวข้อในพาดหัวข่าวเมื่อสักครู่ฮะเขาไม่ได้เขียนเขาเขียนว่า สิบสองถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมแต่ในอันนี้เขาเขียนรายละเอียดเพิ่มขึ้นคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดอกปีភាគរយដល់ សាមសិបភាគរយ นะครับបើសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មាននេះបើតាមសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់ក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុឥណ្ឌាចេញនៅថ្ងៃទីដប់ខែកញ្ញាការដំឡើងពន្ធនេះត្រូវអនុវត្តរយៈពេលប្រាំឆ្នាំដើម្បីលើកស្ទួយផលិតផលក្នុងស្រុកអូខេลองมาดูความหมายคร่าวๆนะครับอินเดียนี่ก็เพิ่มภาษีภาษีนำเข้าหรือก็ภาษีเหล็กที่นำเข้าจากจีนนะครับเหล็กหรือท่อเหล็กที่นำเข้าจากจีนและก็เวียดนามចន្លោះពី ដប់ពីរភាគរយ ទៅ សាមសិបភាគរយ อันนี้คือตั้งแต่นะครับចន្លោះពីนี้ตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะตามประเภทบางประเภทฮะเหล็กบางประเภทฮะตามประเภทใดอันนี้ก็ตามการรายงานข่าวฮะตามសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់ក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុឥណ្ឌាគឺក្រសួងការคลังของประเทศอินเดียฮะเมื่อวันที่สิบเดือนกันยายนนี้ฮะเดือนกันยาการเพิ่มขึ้นหรือก็การเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนี่ฮะภาษีเพิ่มขึ้นนี่ก็มีระยะเวลาจะสูงสุดถึงห้าปีฮะสูงสุดถึงห้าปีเพื่ออะไรฮะอันนี้ដើម្បីលើកស្ទួយก็คือเพื่อលើកស្ទួយอันนี้លើកស្ទួយคือหมายถึงส่งเสริมนะครับส่งเสริมผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมท่อเหล็กในประเทศอินเดียเองนี่นะครับโอเคทีนี้อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ลองให้ฝึกแปลดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้ลองลองมาอ่านฮะសហព័ន្ធឧស្សាហកម្មថៃអំពាវនាវឲ្យដំឡើងពន្ធលើទំនិញថោកៗពីចិនนะครับសហព័ន្ធឧស្សាហកម្មថៃឧស្សាហកម្មថៃអំពាវនាវឲ្យដំឡើងពន្ធโอเคลองไปแปลดูลองไปแปลดูนะครับអំពាវនាវนะเรียกร้องให้ทำอะไรนะเอาដំឡើងពន្ធก็คือเอาដំឡើងពន្ធให้เพิ่มภาษี กับอะไรนะสินค้าถูกๆจากจีนนะครับลองไปแปลดูฮะอันนี้ฮะសហព័ន្ធឧស្សាហកម្មថៃអំពាវនាវឲ្យដំឡើងពន្ធលើទំនិញឲ្យដំឡើងពន្ធលើទំនិញថោកៗពីប្រទេសចិន โอเคก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ